ไออุ่นเรามาดูคุณตาเผาถ่านกัน นี่ก็เป็นสวนยางนะครับ นี่ก็เป็นหลุมเผาถ่านของคุณตา
เผาถ่าน
เผาถ่าน หลักการทำงานก็คือลมมันจะเข้าตรงนี้ครับ ลมเข้าไปแล้วมันก็จะไปอากาศก็จะไปสะสมตัวอยู่ข้างใน แล้วก็เผาไหม้ข้างในแล้วก็ออกทางนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามัน เสร็จแล้วคือ ควันมันจะหายไปเองใช่ไหมมันจะดับไปเอง
หมดไปหมดไปหมดไปแล้วแสดงว่ามันไม่หมด
มันไม่หมด
ไม่หมดแล้วเราก็ปิดทั้งสองข้างเลยทีนี้
ปิดยังไงปิดสองข้าง
ดินถมให้หมดไม่ให้มีลมเข้าเลย
อ๋อ ปิดทั้งนู้นแล้วก็ตรงนี้
ตรงนี้ก็ปิดหมดถอดออกมาปิดให้หมด มันจะดับไปเองเอาน้ำ
อ๋อเราต้องใช้น้ำด้วยเหรอ
ไม่ให้มันขี่น้ำไม่ใช้ก็ได้นะถ้ามันไม่มีลมไม่มีอะไรออก
นานไหมครั้งหนึ่ง
ก็ ไม่เกิน2 คืน
โอ้2 คืนเป็นคืนเลยเหรอ
เป็นคืน2 คืน ที่ทำมานี่เป็น4 เตาแล้วทำ อยู่คืนเดียวแล้วก็ปิดแล้ว
อืม
ถมไปอีกคืนหนึ่งให้มันดับคืนหนึ่งถ้าปกติจริงๆนะ ขอสัก2 คืนนี้มันจะไหม้หมดเลย แล้วก็ปิด2 คืนนี้มันจะ ดับหมดเลยไม่มีไฟเลย
อืมแล้ว
แล้วก็ปิดเก็บใส่ถุงเลย
สมมติว่าเตาหนึ่งนี่จะได้ประมาณกี่กระสอบเตาหนึ่ง
นี่แหละอันออกไปก่อนแล้วไม่หมดอะไรเนี่ยได้นี่เนี่ย 5-6 คืนอย่างนี้
อืม อืม ไม้ก็ไปหาเก็บตามในสวนนี่มาเหรอ
เนี่ยตัดเอานี้เลยแหละตัดเนี่ยไม่สดๆเลยเอาไม่สดๆเลยนะ
อ๋ออันนี้ก็ตัดเอาเลย ออกมาจากต้นเลย
ไม่จากต้นเลย
นี่ก็เป็นแม่ แม่ชอบถ่ายคลิปสร้างรายได้ไม่ใช่เหรอแม่ชอบถ่ายภาพเปิดการมองเห็นไม่ใช่เหรอสร้างรายได้ไม่ใช่เหรอ
ความคิดดีมากเลยตา
แต่ก่อนนี้ ไม้มะขามหมดเลยนะคุณตากับยายสองคุณเผาหมดเลย
อ๋อไม้มะขาม
ไม่แต่ก่อนมันปลูกมะขามหมดเลยเนี่ย
อ๋อแต่ก่อนตรงนี้เป็นสวนมะขาม
ปลูกมะขามหมดเลย
อ๋อจำได้อยู่
เนี่ย
ก่อนจะเป็นต้นยางเหรอวะ
มันจะเป็นต้นยาง
โอ้แสดงว่าสวนมะขามก็เยอะนะ
เดี๋ยวทั้งหมดเลยเนี่ย20 ไร่เนี่ยทั้งหมด
อืม แล้วตัดนี่ตัดเองไหมหรือว่าจ้างอะไรมา
ตัดเองเลย
ตัดเอง
แต่ก่อนไม่มีเลื่อยเครื่องนะตากับยายไม่มีนะตัดอ่ะเนี่ยเผาถ่าน
อันนั้นเลยเหรอ
หาเงินให้คุณแม่เรียนเนี่ย
โอ้ไม่ใช่
ก่อนแล้วเนี่ย
ก็ทำอยู่นั้นเป็นปีๆเลยเหรอ
ทำ เผาจนหมดเลยเนี่ย
อืม
เผาจนหมด นี่แหละเผาจนหมดเลย นี่แหละเนี่ยมะขามอย่างนี้แหละ
อืมนี่ก็แสดงว่านี่ก็เป็นต้นที่เหลือ
20 ไร่ทั้งหมดแล้วเนี่ยตัด ต้นที่เหลือนี่เอาไว้บังผ้าหนาอะไรเฉยๆทีนี้มัน
อืม
รกเกินไปเลยจะออกให้หมด
มันเหลือ สองต้นสุดท้ายนี่เหรอ
นี่แหละเหรียญเท่านี้แหละ ผมมาสอนก็ยังอยู่4-5 ต้นเลยเรียบถนนเท่านั้นล่ะ
อืม
ตัดให้หมดตัดออกหมดเลย
ต้องทำสวนยางใช่ไหม
มาทำสวนยาง
อันนี้คืออะไร
ยาฝรั่งเขาเอาไว้ดับกลิ่นเวลาเก็บขี้ยาง
อ๋อ
เวลาเก็บขี้ยางดับกลิ่นได้นะเนี่ยจะทำให้ดู
วิธีการทำนะครับ
นี่ถ้าเป็นแผลก็ ย่ำใส่
อ๋อ
เลือดเลยกัดเลือดได้เลยนะ
แผลก็หาย
แผลก็หาย
อ๋อหญ้าฝรั่งเหรอ
แผลก็หายใช่ไหมคุณตา
เฮ้ย จริงเหรอ
แผลก็หาย
เวลานะแผลก็หายเวลาใส่แผลเล็กๆอ่ะ
แผลก็หาย
นะจะดับกลิ่นไม่มีกลิ่นเลยดมไหม
มันห้ามเลือดเหรออะไรไง
เลือดได้
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านสวนนะครับ นี่บ้าน ผมมาอยู่ตอนเด็กนะตอนโตก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านที่จะเอามาพักนะครับตอนทำสวนยาง
มีสวนเพิ่มขึ้นมาอีกสวนหนึ่งเลยมาช่วย
อันนี้ก็จะเป็นยายปูนะครับเป็นน้องของยายนะครับ ก็มีสวนอยู่ที่นี่เหมือนกันแบ่งกัน ก็จะมีผลไม้อยู่รอบๆบ้านนะครับผมก็จะมีส้มสร้อย <laughs> มีไผ่ด้วยนะมีหน่อไม้ แล้วก็มีละมุดนะครับผม มันก็จะเป็นเถียงเก่านะครับเถียงนาเก่า เป็นกระต๊อบเก่าที่จริงแต่ก่อนมันมีที่นั่งกินข้าวนะเดี๋ยวแต่ตอนนี้มัน เสื่อมไปตามกาลเวลา เนี่ยนี่เป็นมะเฟืองที่ยายผมเก็บมา เยอะเลยนะครับอาจจะไปฝากเพื่อนอยู่ที่มข.ครับอันนี้ก็จบแล้วสำหรับคลิปมาบ้านสวนใช่ไหมครับ
บ๊ายบาย พี่มาถ่ายอะไร
คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ถ่ายไว้ เก็บไว้นะครับเอาไปดูภายหลัง